สวัสดีครับ วันนี้เรามาขอขายที่ดินจังหวัดอุดรธานีนะครับ อยู่บ้าน หมากหญ้าตำบลหมากหญ้า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับ เนื้อที่ 7 ไร่ 161 ตารางวา โฉนดครุฑแดง <coughs> พร้อมโอนนะครับ เราขายอยู่ที่ไร่ละ 350,000 เหมาะทำรีสอร์ทแบ่งขายหรือบ้านสวน หลังเกษียณ ปัจจุบันถนนดีน้ำไฟเข้าถึง เหมาะแก่การทำการเกษตรก็ดีครับผม ท่านใดที่สนใจเราจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างคลิป เบอร์โทรและไลน์ติดต่อ โทรหาเราโดยตรงได้ หรือติดต่อสอบถามได้ ปัจจุบันน้ำไฟเข้าถึงถนนดีครับ สามารถปลูกบ้านได้ ที่ดินของเราอยู่หลังองค์การบริหารส่วนตำบลหมากหญ้าครับ ใกล้สถานที่ราชการถือว่าทำเลดีเลยนะครับ